แม้กระบี่
6-5
ก็ดูมาทำไมถึงเข้าเที่ยวนอกโลกมาพ่อค้าขาย
เองก็ถึงกรรมการแล้วครับ
5-6
เอาเชิญนะครับทุก
สวยครับ โอ
ช้างทอฟ้ฟี่ได้แต้ม
ย่อมสนธยา
สุดเฉียดสุดยอด 6
ท่านสาธุชนพาลูกหลานมาเดินช้อปปิ้ง
6 เท่า
สินค้า
ลูกต่อลูกครับ เปลี่ยนกันครับ
ดูความเพลิดเพลินใส่สายตา
อ้าวเสร็จเลย
ช้างทอฟฟี่บีได้แต้ม
7ก่อนแล้วครับ 7ก่อนครับ7 ก่อน
ลูกหลานมารับรอง
<laughs>
มาร่วม
ใครจะได้แชมป์วันนี้ครับ
6-7
ตัวอย่างที่ดี
กินกันยากนะดู
มีค่ามากกว่าคำสอน มาเป็นไอดอลของลูกหลาน
โอ้โห สวยครับ
ช้างทอฟฟี่บีได้แต้ม
8 เลยครับ
เปลี่ยนครับ
ต่อไปลูกหลานก็จะเป็นเทวดาทำบุญ
เป็นแดนครับ เป็นแดน โอ้โห
เป็น
กินกันแต้มต่อแต้มเลย
รู้จักความเมตตารู้จักความเผื่อแผ่
เท่าครับ
แบ่งปันให้กับเพื่อนนะ
เอาเป็นแต้ม
8-6
ด้านหลังนี่มีสไลเดอร์นะ
8-6 โอ้โห เฉียดดีมากเลยครับ เอาครับ
หลาน
เอาครับ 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 สวยครับ โอ้โห บล็อกครับ
ช้างทอฟฟี่บีได้แต้ม
โอ้สุดยอดครับ
วิทยายุทธ
9-6 ครับ
หาประสบการณ์ เชิญนะครับท่านสาธุชน
ทีมพี่ทีมน้องครับ ทีมพี่ทีมน้อง
คนใจบุญใจกุศลที่จะได้มาทำดีและลูก
แข่งกันเองครับ
6-9
มาทำบุญร่วมกัน
โอ้โห
ช้างทอฟฟี่ได้แต้ม
สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน10 บาท 20 บาท 100 บาท
9-7
ตามศรัทธา มีของที่ระลึก
โอ้โห สวยมาก
ช้างทอฟฟี่บีได้แต้ม
ให้กับพี่น้อง
10 แล้วอะ
สาธุชน
10แล้ว
ที่มาร่วม
โอ้โห 10แล้วครับ
7-10
เจ็ดก็ห้า
70ครับ น้องๆครับ ที่ใครจะได้แชมป์ครับวันนี้ครับ
ช้างทอฟฟี่ได้แต้ม
อ้าว 80 น้องพลาด น้องพลาดไม่รับลูกกันครับ เกี่ยงกัน
ละประจำ
น้องพลาดนะครับ น้องพลาด
ปัจจัยก็จะได้
ครับ มาต่อ
ไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ติด
10-8
ภายในวัดให้มัน
โอ้ ไม่ผ่านครับ
ช้างทอฟฟี่ได้แต้ม
9
แล้วก็
90ครับ 90ครับ
ที่ เป็นเสนาสนะ
9-10
ปลูกสร้างที่มันชำรุดทรุดโทรม ก็จะได้นำส่ว เป็นไป
เออ
ช้างท๊อฟฟี่ A ได้แต้ม
เท่ากันแล้วครับ10 เท่าครับ
คติตังคติทาน
สกอร์เท่ากันอีกแล้วครับ
พระ
ใครจะได้ครับ อีก4ลูกนี้ครับ
10 เท่า
สูสีมากครับคู่นี้
ที่เดินผ่าน
เออครับ
ช้างท๊อฟฟี่ B ได้แต้ม
ดีได้นำไปก่อนครับ11ครับ
หลายต่างธัญตังกำลังดี ไม่ร้อนห่มร้อน
11ครับนำไปก่อนครับ
สบายสบาย
น้องน้องนำพี่
10 11
เรียกว่าถนนคนเดิน แหล่งช้อปปิ้ง ดูซ้ายดูขวา มีสอง
ช้างท๊อฟฟี่ B ได้แต้ม
12ครับโอ้เหลือน้องจะได้แชมป์ครับดูแล้ว
ไว้ หิวโหยโรยลาก็อุดหนุนร้านค้า
12 10
สินค้าครอบครัว ไม่ใช่ของเข้าตัว
โอ้โห
เอาไว้กันเพื่อกันเปิดเผย
โอ้ บล็อกสวยมาก บล็อกสวยมากโอ้โห
สาธุ ไม่ตั้งใจจะช่วย
ช้างท๊อฟฟี่ A ได้แต้ม
พรไปทั้งสี่ประการ
บล็อกสวยมาก
คืออายุ วันนะสุขะพละปฏิภาณ
ครับสวยครับเอากลับมาครับ
สมบัติมีดวงจิต
12 11
11
12
12
จิตใจเป็นไปเพื่อความสุขล้วน
เอาครับ
ขอจงบังเกิด
พี่ครับก็ไปบล็อกครับโอ้
ช้างท๊อฟฟี่ A ได้แต้ม
เท่าครับเท่ากันครับเท่ากัน
มีกับผู้ใจบุญใจกุศล
เท่าครับเท่าครับสกอร์เท่าครับผม
ให้หมดจากความทุกข์ ขอให้มีความ
12 เท่า
ให้เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานให้ร่ำให้รวย
โอ้โหเยี่ยม
ช้างท๊อฟฟี่ B ได้แต้ม
13
มีเงาอย่าลืมร่ม มีธงอย่าลืมเสือ
12 13
ใส่ ถ้าให้เป็นใหญ่ร่ำรวยเมื่อไรก็